มามาค่ะ มากินข้าวกับมาดาม กินกับน้ำพริกแกงไตปลาผัดหมูสับเด้อมื้อนี้กินแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์ให้มาดามแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อย่าลืมกันเด้อพี่น้องกดติดตามให้แน่จ้าน้ำพริกของมาดามนี่มื้อนี้เผ็ดถึงอกถึงใจเลยพี่น้อง น้ำพริกแกงไตปลาผัดกับหมูสับค่ะ มาดามกินหยังแปลกๆแต่ว่าแซ่บมาเบิงใส่น้ำมันไปจักช้อนหนึ่งตั้งกระทะร้อนๆเด้แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปจ้า อันนี้ออกมาจากตู้แข็งเลยพี่น้องเห็นน้ำแข็งบ่ขาวๆนั่น นี่ถุงนี่ซื้อมาจากตลาดบางกะปิค่ะ กินหมดปี เอาไว้กินเรื่อยๆ ยีๆให้มันแตกละเอียดพี่น้องผัดไฟอ่อนๆเด้อค่ะ อย่าผัดไฟแรงมันสิไหม้พอหอมแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไป สิใส่เนื้อปลาก็ได้เด้อจ้า เนื้องัวก็ได้ตามใจชอบจ้า มาดามเป็นคนพลิกแพลงกับข้าวเฮ็ดกับอันนั้นอันนี้กินแปลกประหลาดกว่าหมู่แต่ว่าออกมาแซ่บๆพี่น้อง อย่าลืมอันนี้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเผ็ดถึงอกถึงใจตะนาย ใส่เกลือไปจักหน่อย น้ำตาลขาดบ่ได้ ผงชูรสติดโง่หัวบ่ขึ้นเลยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาไปจักหน่อยพอหอมๆระวังความเค็มค่ะ มันเอาคืนยากถ้าเค็มแล้วค่อยๆใส่เด้อพี่น้องก็เฮาผัดๆไปแบบนี้ล่ะจ้าให้มันเข้ากันแล้วก็ซีมเบิ่งเป็นจั่งใดนั่นกูว่าแล้วต้องแซ่บปิดไฟปึ๊บเลย หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ละค่ะ หน้าตาดีแล้วก็อร่อยมากค่ะพี่น้องกับข้าวของมาดามวันนี้ค่ะ น้ำพริกแกงไตปลาผัดหมูสับค่ะ แล้วก็ผักข้าวร้อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ค่ะ